กฎแห่งกรรม เรื่อง สัจธรรมชีวิตหลังวันเกษียณ มนุษย์ผู้มีเงินเดือน ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือน แต่ไม่ใช่วันธรรมดา ถึงแม้ว่าหลายๆคนจะรู้สึกมีความสุข เมื่อสิ้นเดือนเงินเดือนก็ออก แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่วันสิ้นเดือนธรรมดา เพราะเดือนนี้เป็นเดือนกันยายน คือเป็นวันที่ 30 กันยายนนั่นเอง สำหรับคนที่มีอายุ 60 ปี วันนี้คือวันสุดท้ายที่จะได้ทำงาน พรุ่งนี้ก็เกษียณอายุราชการแล้ว ผลจากวันนี้ไปก็เป็นข้าราชการบำนาญ บางคนที่วันนี้เป็นผู้อำนวยการอยู่ ไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการสถาบันใดๆก็ตาม หรือหน่วยงานของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นอธิบดีเป็นปลัดกระทรวง ถ้าอายุครบ 60 ปี พรุ่งนี้ก็จะกลายเป็นคนธรรมดาไปแล้ว เป็นโอกาสดีที่จะได้เห็นสัจธรรม สัจธรรมที่ว่าก็คือ เมื่อมีขึ้นก็ย่อมมีลง เมื่อมียศก็ย่อมมีวันที่จะเสื่อมยศลงไป อันนี้เป็นสัจธรรมที่บางคนมักจะลืมไปสำหรับหลายๆคน สัจธรรมจะแสดงตัวชัดมากนับจากวันนี้เป็นต้นไป บางคนที่เคยเป็นผู้อำนวยการสถาบันต่างๆ ก็จะกลายเป็นประชาชนเต็มขั้น ในวันที่ 1 ตุลาคมทันที บางคนเป็นถึงอธิบดีเป็นปลัด ก็จะกลายเป็นราษฎรเต็มขั้นในวันนี้ พร้อมกันนั้นลาภก็ดี บริษัทบริวารก็ดีที่เคยมี เคยห้อมล้อม ก็จะสูญหายไป หรือเบาบางลงมากทีเดียว ซึ่งอันนี้ก็เป็นสัจธรรมเหมือนกัน เพราะคนเราถ้าหากรู้จักมองว่า ตอนที่เรายังมีอำนาจ จริงๆแล้วตอนนั้นเรากำลังถูกสวมหัวโขนอยู่ และเป็นเพราะว่าเราสวมหัวโขนจึงต้องมีบริษัทบริวารทุกคนมาห้อมล้อม ไม่ใช่มีแค่ข้าราชการเท่านั้น ยังมีพวกค้าพวกนักธุรกิจมารุมล้อม เพื่อต้องการหรือว่าหวังผลจากเราอีกด้วย เวลาที่เราจะไปไหนหรือไปต่างจังหวัดก็จะมีการตั้งแถวต้อนรับ เพราะว่าเรามีอำนาจในการเซ็นใบอนุญาตต่างๆ หรือว่าให้สัมปทานได้ รวมทั้งมีอำนาจให้คุณให้โทษ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไปไหนก็มีคนพี่นอบพี่เทา มีคนมาพูดจาดีด้วย เวลาไปที่ไกลๆไปถึงสนามบินก็จะมีคนมาแนะนำตัว เมื่อถึงวันเกิดวันปีใหม่ก็จะมีผู้คนเอาของขวัญมาให้มากมายไปหมด หลายคนคิดว่าเป็นเพราะว่าตัวตนเอง เป็นเพราะบารมีของตัวตนเอง แต่ที่จริงแล้วเป็นเพราะหัวโขนต่างหากล่ะ ผลจากวันนี้ไปก็ต้องถอดต้องวางหัวโขนลงได้แล้ว และหลายๆคนก็พบว่า คนที่เคยพี่นอกพี่เทา ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้านักธุรกิจ เริ่มหายหน้าหายตาไป ไปไหนก็ไม่มีคนมาทักทายไม่มีคนมายกมือไหว้ไม่มีคนมาพี่นอกพี่เทาเหมือนเก่าแล้ว หลายๆคนทำใจไม่ได้ ตอนที่เป็นผู้อำนวยการสถาบันต่างๆก็มีคนมามีลูกน้องมาแนะนำตัวตน มากุลีกูจอช่วยขนช่วยถือกระเป๋าสัมภาระจากสนามบินเลยทีเดียวแต่พอตัวเองเกษียณต้องรอเครื่องบินที่สนามบินเพียงแค่คนเดียวก็มี ไม่มีคนมาแนะนำตัวไม่มีคนมาทักทาย ไม่ใช่เพราะเขาไม่เห็นนะเขาเห็นแต่เขาไม่สนใจแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่มีอำนาจในการให้คุณให้โทษเขาได้อีกต่อไป คำว่าหัวโขนก็ถอดไปเสียแล้ว พอถึงวันเกิดวันปีใหม่คนที่เคยให้ของขวัญมอบกระเช้าดอกไม้ ก็หายหน้าหายตาไปเกือบหมด นี่คือสัจธรรมความจริง อย่าไปมองว่าเป็นเคราะห์เป็นกรรมอะไรเลย มันคือสัจธรรมที่แสดงให้เห็นว่าการที่ผู้คนเขาดีกับเรานั้น ไม่ใช่เพราะตัวตนของเราเองนะ แต่เป็นเพราะว่าหัวโขนของเราต่างหากล่ะ พอถอดมันออกแล้วทุกอย่างที่เคยมีที่เคยชื่นชมที่เคยยินดีเคยเพลิดเพลิน ก็หายไปเกือบหมดทันที พอถึงวันสำคัญสำคัญของเรา จะมีแต่คนที่เขาเคารพนับถือเราในคุณงามความดีเท่านั้น หรือผู้คนที่ซาบซึ้งในเมตตากรุณาของเรา และได้แสดงออกต่อผู้คนจำนวนมากไว้ ก็จะมีผู้คนจำนวนมากนั้นมาหาเราเมื่อวันหลังเกษียณแล้ว แต่ถ้าเราไม่มีสิ่งนี้เลยกับคนอื่นกับลูกน้องเวลาที่เราทำงานเป็นใหญ่เป็นโตในหน่วยงานนั้นๆคิดว่าฉันจะสั่งใครก็ได้ให้ทำอะไรก็ได้ จนลืมไปว่ามันเป็นของชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น คนที่เป็นผู้บริหารที่มีน้ำใจมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีเมตตาต่อลูกน้อง ยึดหลักคุณธรรม มีจิตใจยึดมั่นในพรหมวิหาร การปกครองในรูปแบบที่ประนีประนอม เหมือนพ่อกับลูก ไม่ลูบหน้าปะจมูก คนเช่นนี้ต่างหากล่ะ ที่พอเกษียณไปแล้ว ยังมีผู้คนมาหาสม่ำเสมอ มาทำดีด้วย เพราะว่าเขาศรัทธา เพราะว่าเขาเคารพ เขาซาบซึ้งในคุณงามความดีของตัวเรา หลายๆคน ตอนที่มีอำนาจคิดแต่จะใช้อำนาจอย่างเดียว เพราะคิดว่าตัวเองให้คุณให้โทษกับใครก็ได้ แต่ไม่คิดว่าหรือไม่ตระหนักว่า เมื่อถึงวันที่ตัวตนจะหมดอำนาจลง สักวันหนึ่งก็ต้องมาถึงแน่นอน ฉะนั้นคนเราไม่ว่าจะสวมหัวโขน ไม่ว่าจะมีอำนาจหรือไม่ การมีคุณธรรม การมีพรหมวิหาร การมีความยุติธรรม สิ่งนี้ที่จะช่วยทำให้เรานั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเวลาใด ก็ยังเป็นที่รักเป็นที่ศรัทธาของผู้คนสม่ำเสมอ อาจจะไม่มากนัก ไม่เหมือนตอนที่เรามีอำนาจอยู่ แต่ว่าแต่ละคนที่มาหาเราตอนที่เราหมดอำนาจ นั่นแหละคือคนที่เขาประทับใจในคุณงามความดีของเรา ถ้าไม่อยากอยู่เงาๆหลังวันเกษียณ ก็ต้องบำเพ็ญคุณงามความดีเอาไว้ก่อน มีพระคุณ อย่าใช้แต่พระเดชอย่างเดียว เช่นเดียวกัน แม้จะไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นอธิบดี ไม่ได้เป็นปลัดกระทรวง ไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชา เป็นข้าราชการธรรมดาธรรมดา แต่พอเกษียณก็จะพบกับสัจธรรมอย่างหนึ่ง คือว่างานที่เราเบื่อนั้น งานที่เราไม่อยากทำ ที่จริงแล้วมีความหมายต่อชีวิตจิตใจของเรามาก ทำให้เราได้ใช้ความสามารถของเราเอง จะมีความรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่ได้กระทำนั้น ทำให้รู้สึกว่าเรามีพื้นที่ มีตัวตน อย่างน้อยก็ในหน่วยงานของเรานั่นเอง รวมทั้งมีเพื่อนๆและมีกัลยาณมิตรที่ดีมากมาย พอถึงวันที่เราไม่ได้ทำงานแล้ว เพราะว่าเกษียณ หลายๆคนอาจจะดีใจ จะได้ไปท่องเที่ยวตามต่างจังหวัดต่างๆ หรือต่างประเทศก็มี จะได้ไปทำงานอะไรที่ตัวเองชื่นชอบเพลิดเพลิน แต่ว่าทำอย่างนี้ไปสักพักหนึ่งก็จะรู้สึกเบื่อ แล้วจะนึกถึงงาน คิดถึงงานขึ้นมาทันที คิดถึงหน่วยงาน คิดถึงเพื่อนๆ แล้วก็จะรู้สึกว่างานมีคุณค่าต่อจิตใจของเรามากมาย พอไม่ได้ทำงานก็จะหงอยและเหงา ที่เคยหลีกเลี่ยงงาน ที่เคยไม่อยากตื่นเช้าไปทำงาน ที่จริงแล้วเป็นเพราะเรายังไม่เห็นคุณค่าของงานที่มีต่อชีวิตจิตใจของเรานั่นเอง แต่เมื่อเกษียณไปแล้ว เรายังสามารถที่จะหางานทำที่มีประโยชน์ได้ ยิ่งมีประโยชน์มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกมีความสุข เพราะเรารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามีเป้าหมาย อันนี้เป็นสัจธรรมที่คนไม่ค่อยตระหนักกันนัก เวลามีงานให้ทำก็ไม่อยากทำ แต่เวลาไม่ได้ทำงานก็ขวนขวายอยากจะหางานทำ เพราะไม่อย่างนั้นจะรู้สึกเคว้งคว้าง ให้จงรักในงานที่เราได้ทำอยู่นั้นเสียตั้งแต่วันนี้ ไม่ใช่มารอเกษียณแล้ว ถึงค่อยมานึกถึงงานที่เคยทำนั้น โหยหางานที่เคยทำ อันนั้นก็อาจจะสายไปแล้วก็ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดี เปลี่ยนวันที่ผู้คนพากันเกษียณอายุจากราชการ มาเป็นวันที่ผู้คนจะสามารถเห็นสัจธรรม แล้วเราไม่ต้องรอให้เราเกษียณอายุก่อน เราเห็นสัจธรรมจากผู้คนที่เขามีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงไป หรือชีวิตอาจจะเปลี่ยนแปลงไปหลังเกษียณ เพราะว่าเขาวางใจไม่เป็น เพราะเขาไม่เข้าใจคำว่า สัจธรรมของชีวิตมนุษย์นั่นเอง จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตาม ช่วยกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ